เพราะงั้นวันนี้ถ้าตามกำหนดการก็เดี๋ยวแปดโมงยี่แปดโมง
อืม ครึ่ง
ครึ่ง
ครับ
นะครับจะเริ่มได้ไม่ได้นะครับงั้นเราก็มาไล่เรียงนิดหนึ่งครับของครับเมื่อวานนี้อภิปรายกันไปแล้วกี่คนครับ
ครับ เมื่อวานนี้อภิปรายกันไปเนี่ยนะมีคุณอนุทินนะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณศักดิ์สยามชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
แล้วก็มาคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ครับ
คุณจุติไกรฤกษ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม
ครับ
แล้วก็มาค้างอยู่ที่คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส
ทำไมใช้คำว่าค้างอ่ะ
ค้างเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีผู้อภิปรายต่ออีกสองคน
แล้วที่มันแปลกที่มันแปลกก็คือว่าเดี๋ยวเช้านี้เริ่มต้นนี้เขาเริ่มที่ใครนะ
แต่ว่าหยุดไปก่อน เริ่มที่คุณจุรินทร์นะ
ต่อด้วย
ต่อด้วยคุณนิพนธ์บุญญามณี
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นถึงค่อยมาเป็นคุณชัยวุฒิ <laughs> งงมากเลยฮะทำไมไม่ต่อคุณชัยวุฒิให้เสร็จเออนะ
เออก็บอกว่าให้โอกาสคุณชัยวุฒิไปทำการบ้านเหรอ
ให้ไปเตรียมข้อมูลมาก่อนเออ
ไปเตรียมข้อมูลนะ อะไรจะเตรียมอะไรกันขนาดนั้นแกก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าจะอภิปรายแกเรื่องอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ อืม ครับเมื่อวานแกก็
แกรู้แล้ว
ลุกขึ้นพูดไปแล้วส่วนหนึ่งนะนะครับ
เออวันนี้ก็คนก็มีจับตามองกันอยู่เหมือนกันนะว่าตกลงมันยังไงกันแน่
ครับ
เห็นตีของร้องเปล่ากันเหลือเกินเนี่ยเอาเข้าแล้วจริงๆเนี่ยมันจะยังไง
อืม ครับ อ่า
นะครับ จริงๆถ้าจะเริ่มต้นก็ก็ต้องเริ่มบอกว่าอภิปรายคนแรกเมื่อวานนี้ก็ต้องนายกกันนะ
ใช่ครับเปิดหัวก่อน
อ่าเพราะว่าหมอชลน่านนายแพทย์ชลน่าน
สีแก้วครับ
สีแก้วผู้นำฝ่ายค้านอันนี้ก็ถ้าเรียกว่าเป็นอาวุธก็อาวุธหนักนะ
ครับ
ปืนใหญ่เลยใช่ไหม
อ่า
คงไม่ใช่ปืนครกกันนะ
ปืนใหญ่
<laughs>
ปืนใหญ่เปิดก่อน
เปิดก่อนนะ
อ่าเปิดด้วยปืนใหญ่ก่อน
หนักหน่วงทั้งถ้อยคำวาจาท่าทีวาทะโวหารเนื้อหาครบหมดเลย
อื ม มาทั้งสภากล้วยมาทั้งรัฐธรรมนูญแม่วัวออกลูกเป็นควายอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะ
เออจัดเต็มแบบนี่หมอนะ
ครับ
นะครับพลเอกประยุทธ์จึงบอกว่าถ้าถ้าหมออย่างนี้ผมไม่ไปรักษากับคุณหรอก
ผมไม่ไปรักษากับท่านท่านบอกว่าผมพิการทางสมองอย่างนี้ผมไม่ไปรักษากับท่านนะ
เออ เออเอ๊ะเขาไม่โอภาปราศัยกันเลยนะในเวทีนะแต่เข้าใจว่านอกเวทีเวลาไปกินข้าวเจอกันหรือเจอกันข้างนอกเขาเขาโอภาปราศัยกันดีนะ
เออ เออครับ ครับ อืม เขาก็สวัสดีกัน
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนที่ผมเจอท่านข้างนอกท่านก็พูดจากับผมดีเนี่ย
อ่า
เอ อแต่พอไปอยู่ในห้องประชุมมันอะไรมันลงอะนะ
โอ้โหดูเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินครับองค์ลง
อืมองค์ลงก็เป็นการทำหน้าที่นะ
ครับ
เป็นการทำหน้าที่อย่ามองเป็นอย่างอื่นครับคุณผู้ชมว่า
อืม
รัฐบาลก็บริหารราชการแผ่นดินไปฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบไปคนที่ได้ประโยชน์คือชาวบ้าน
ครับ ตรวจสอบ ใช่ครับ
ฟังเหตุฟังผลนะครับเพราะงั้น ตอร์ปิโดลูกแรกที่ถล่มเมื่อวานนี้ก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อคุณหมอชลน่านยิงตอร์ปิโดไป
ครับ
นะครับพลเอกประยุทธ์ยิงอะไรกลับมาฮะ
ก็ยิงกลับมาเหมือนกันแต่ว่า
สกัดได้เล็กสกัดได้ไหม
สกัดได้ฮะอ่าแต่ว่า
สมัยสงครามอ่าวเงี้ยนะยิงสกัดตอบโต้ตอร์ปิโดร่วงไหม
ตอบโต้แต่ว่าเบาๆกว่านิดหนึ่งเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าผมรู้นะว่าท่านเนี่ยตั้งใจจะพูดให้แรงแต่ผมว่าจะแรงน้อยกว่าท่านเพราะผมรู้ว่า
อะไรฮะ ยั่วโมโหยั่วโมโห
ท่านตั้งใจจะยั่วโมโหผม
อื
นี่ก็ไม่หลงไปตามเกม
ม เข้าทางไหมตกลงโมโหไหม
ไม่โมโหฮะชิลมาก
<laughs> ไม่โมโห เออเหยียบคันเร่งเหยียบอะไรนะเหยียบเบรก
แตะแตะเบรกไว้นะแตะเบรกไว้อยู่นะ
แต่เบรกชะลอชะลอไว้อืม
อืมนายกก็ชิลก็สามารถที่จะอธิบายได้เลยนะครับตอนที่นายกเดินออกมานักข่าวสัมภาษณ์เนี่ยท่านก็ยังบอกว่าก็เหมือนเดิมอะนะฮะทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนตอนอภิปรายเป็นการทั่วไปครั้งนี้เป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ทุกอย่างก็วนๆเหมือนเดิม
ครับ คือข้อกล่าวหาแน่นอนนะของคุณหมอชลน่านก็ตามยตินะ หกข้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยทำลายระบอบประชาธิปไตยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นเรื่องที่อภิปรายทุกครั้งก็พูดแนวนี้ทุกครั้ง
อืม
นะครับแล้วก็คำพูดคำจาที่ป๋องบอกว่าเมื่อวานวันว่ายติคราวนี้ไม่มีเนี่ย
ครับ
โอหังคลั่งอำนาจไม่ได้อยู่ในยติ
ครับ ไม่อยู่ในยติแต่ตอน
แต่อยู่ในสภา
ตอนอยู่ในตอนพูดขึ้นพูดในสภานี้มาเต็ม
<laughs> มาเต็ม
ครับ
มาเต็มมาครบเลย นะครับมาครบหมดเลยนะเมื่อวานนี้นะครับก็เปิดประเด็นไปนะครับก็ยังไม่มีอะไรอันนี้ถ้ามองในมิติว่าก็ยังเป็นเรื่องของการกล่าวหากันอยู่
ครับ
นะครับถ้าคุณหมอชลน่านกล่าวหาเมื่อวานนี้ก็หลักๆก็กล่าวหานายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่านายกกับผู้นำฝ่ายค้านนะครับตอบโต้กันก็พอสมน้ำสมเนื้อนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องรอว่าเมื่อลงเนื้อหาจริงๆอ่ะ
อ่า
นะซึ่งนายกน่าจะเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
คิวสุดท้ายเลยครับ
ตามคิวนายกคนสุดท้ายก็ดูว่าเวลาลงเนื้อหาแล้วจะเป็นอย่างไรนั่นตามดูนะครับแต่คนที่โดนหนักเมื่อวานนี้นะก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
อืม ครับ อื
นะครับประเด็นเรื่องของกัญชาเสรีใช่ไหม
ม ใช่ครับ
นะครับจะเรียกว่าผมผมว่าก็หนักนะ
อภิปรายกันหลายท่านอยู่นะเรื่องนี้
เพราะหลายคนอภิปรายนะครับแล้วก็ถ้าดูเนื้อหาที่เขาอภิปรายนะครับปัญหาของกัญชาก็เหมือนกับว่า
ครับ
คือ คือนโยบายกัญชานะครับไม่เป็นยาเสพติดเนี่ย ที่เขาอภิปรายว่ามันเป็นปัญหาทำให้เกิดความเสี่ยงกับเด็กและเยาวชน
อ่าครับ
นะครับทำให้เกิดความเสี่ยงกับคนที่ปลูกและจะไม่มีตลาด
ครับ
นะครับทำให้เกิดความเสี่ยงกับการยอมรับของต่างชาติ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ที่เขากล่าวกล่าวหานะครับด้วยความคือด้านหนึ่งก็ด้วยความเป็นห่วงด้านหนึ่งก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลเกิดความไม่พร้อมที่ออกกฎหมายปลดล็อกกัญชานะครับกันออกมาเนี่ย
อืม มีสุญญากาศ ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันต้องยอมรับความจริงนะป๋อง
ครับ
กฎหมายกัญชาเนี่ยรัฐบาลออกข้างเดียวได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ต้องออกโดยสภาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้พอออกโดยสภานี่แล้วสสมีมีใครค้านกี่คนนะครับตอนที่เขาผ่านกฎหมายฉบับนี้
อืม เออตอนนั้น ถูกไหมครับอืม
จริงไหมต้องไปดูตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้ถ้าพูดให้ความเป็นธรรมกันนะ ว่าถ้าวันนี้พอออกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดบกพร่องเรายังออกกฎหมายลูกมามา
ครับ
มารับลูกไม่ทันเนี่ยนะมันมีช่อง
มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขออกมา
ใช่มันใช้ประกาศออกมามันอาจจะยังเป็นช่องว่างอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ตามที่ผมว่าแน่นอนนะทุกคนเป็นห่วงละไอ้การที่เอากัญชามาเสพมาใช้กันเนี่ยนะอันนี้ทุกคนเป็นห่วงแน่นอนสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดผมว่ามีเหตุผลมีน้ำหนักเพราะว่าคนก็เป็นห่วงเด็กเยาวชนครูก็เป็นห่วง
อืม ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับแล้วก็ประชาชนก็เริ่มกังวลว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน
ใช่ฮะ
นะครับนี่ก็เป็นปัญหาแต่ทั้งหมดนี้รัฐบาลไม่ได้ออกคนเดียว
ใช่
ฝ่ายค้านก็ยกมือด้วยนี่
อืมตอนนั้นก็ยกมือกันเต็มสภานะใช่ครับ
ก็ยกกันหมดนะ รับอานิสงส์กันทั้งหมดอ่ะ
ครับ
แต่พอมันมีปัญหาถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปไงฮะ
ก็โยนนะ
ชี้นิ้วใส่ใครครับ
<laughs> ชี้ไปที่คุณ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 อนุทิน
ใส่คุณอนุทิน ชี้ใส่ไปที่นายกรัฐมนตรีเออทีนี้มันก็ต้อง
ครับ
ก็มาปรับจริงๆเมื่อวานคนที่พูดดีน่าฟังนะ
ครับ
คุณ คนที่สองอะ พี่สุทินอะ
คุณ อ๋อ
คุณสุทินคลังแสงอะนะ
ประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ
เออผมว่าแกพูดพูดดีนะพูดมีเหตุมีผลนะพูด
อ่า
พูดแบบทั้งให้ความเป็นธรรมคนที่กำลังกล่าวหาเขาอยู่นะเอออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม
แต่ว่าข้อสังเกตของคุณสุทินก็น่าฟังนะ
ครับ
ต่อผลกระทบจากเรื่องของ เด็กเยาวชนเด็กนักเรียนนะครับหรือว่าต่างชาติที่อาจจะมีความรู้สึกว่าพอกัญชาถูกกฎหมายในประเทศไทยแล้วเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศมันเป็นอย่างไรเพราะต่างชาติมันก็ยังไม่ค่อยจะยอมรับเรื่องนี้กันอยู่นะ
ครับ อืม อ่าอนุสัญญาเดียว ใช่ครับ
เข้าใจว่าทั้งโลกเนี่ยมีแค่เพียง ห้าหก ประเทศเท่านั้นเองนะ
ครับ
นะครับที่จะทำให้กัญชาใช้ได้เนี่ยนะครับ
อืม คือทางคุณคุณสุทินเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าจะเอามาเป็นตัวชูเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะได้แต่พวกขี้ยาเข้ามาหรือเปล่าก็จะกลายเป็นปัญหาสังคมขึ้นมาอีกนะ
อืม ครับ ก็ก็มีคนเสนอว่าอยากจะให้เป็นฮับ
อ่า
จะเป็นที่ใดที่หนึ่งนะที่ที่จะฮับที่มาสู่กัญชากันได้เพื่อสันทนาการหรือนันทนาการที่ว่าเนี่ย
ครับ อืม
แต่ว่าคนในประเทศก็ไม่ได้ว่าจะเห็นด้วยนะ
ใช่ครับ
คือมีคนพูดอะแต่ผมก็จะว่าก็หลายคนก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ประเภทว่ามาเถอะแล้วก็มาเสพกันอย่างแถวถนนข้าวสารอย่างนี้ที่พยายามจะทำนะ
อืม ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
มันก็ไม่สำเร็จเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เราพูดนะครับว่าพอพูดกันในสภาแล้วเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลเองก็เหมือนกับว่าตอบไม่หมด
ครับ
หมดเวลาซะก่อนเลยไปแปดวินาที
ใช่ เลยไปเลยเวลาตัวเองไปแล้วแปดวิอ่า
ครับจะหาโอกาสชี้แจงกับประชาชนผ่านสื่อมวลชนผ่านช่องทางแต่ที่สุดเมื่อวานนี้คุณอนุทินยังไม่ได้ออกมาแถลงอะไรนะ
ครับ
คุณสุประชัยใจสมุทร
ครับ
ทำหน้าที่ก่อนเลย
ทำหน้าที่ก่อนเลยฮะ
อ่า
พาบรรดาหมอมาพูดเลย
พาอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยมาเลยครับ
ใช่ครับ
แพทย์แผนไทยและทางเลือกนะมาช่วยพูดเลยมาช่วยชี้แจงเลย
อ่า มาช่วยชี้แจงเต็มไปหมดเลยฮะเอาตัวเลขเอาอะไรมายืนยันเลยนะฮะ
อืม
บอกว่าไม่ได้มีสุญญากาศทางการเมืองนะ
ครับ
มาตั้งแต่รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะ
ครับ
นายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์เนี่ยบอกว่าจริงๆกัญชาทางการแพทย์เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาคุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์นี่ก็เอาข้อมูลทางวิชาการมาเลย
อืม
นะฮะบอกว่ามันมีกลุ่มที่ได้ประโยชน์มีงานวิจัยรองรับชัดเจนนะอย่างเช่น กลุ่มเอ่ออย่างเช่น การใช้สารสกัดในผู้ป่วยที่ทำเคมีบำบัด
ครับ
คีโมอย่างเงี้ยนะฮะคลื่นไส้อาเจียนมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยเอากัญชาไปช่วยทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
อืมผู้ป่วยมะเร็ง ครับ
หรือลมชักในเด็กอย่างเงี้ยนะฮะมีกลุ่มที่เป็นโรคพาร์กินสันอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็กลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์คือตัวโรคมะเร็งโดยตรงเลยแต่อันนี้ยังอยู่ในหลอดทดลองนะฮะ
ครับ
ส่วนคุณหมอยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็บอกว่ามีตำรับยาที่ใช้กัญชาเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองตำรับนะฮะ
ครับ
มียากัญชาที่บรรจุเข้าบัญชีหลัก ของยาแห่งชาติเนี่ยห้าตำรับเบิกจ่ายได้ผ่านทั้งสามสิทธิ์คือสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์บัตรสิทธิ์ประกันสังคมแล้วก็สิทธิ์ข้าราชการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่ามันเป็นผู้ร้ายอ่ะ
คือคือถ้าจะสรุปนะป๋องนะ
ครับ
คือไม่มีใครเถียงว่ากัญชาไม่มีประโยชน์ทางการแพทย์ไม่มีใครเถียงนะ
อืม ใช่ครับ
ก็เห็นด้วยกันเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ผ่านกฎหมายกันมาเห็นด้วยว่ามันจะมีประโยชน์ทางการแพทย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ที่จะเอามาเสพกันนี่แหละ
อ่า
อ่าไอ้ที่เอามาเสพและทำให้มึนเมากันนี่แหละอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงซึ่งก็กำลังออกกฎหมายที่จะควบคุมตรงนี้อยู่
ครับ อืม อ่าพรบกัญชากัญชง
เพียงแต่กฎหมายมันยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
ประกาศที่ออกมาก็ดูเหมือน ยังไม่มีผลอะไรมากมาย
ไป อุดทีละจุดทีละจุดเอาอืมนะ
ใช่นะครับในเรื่องกัญชานะก็ก็เป็นเรื่องที่แล้วก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณอนุทินโดนหนักก็คือสิ่งที่ท่านไปพูดไว้บนเวทีปราศัยอะ แล้วพีกันได้เลยอ่าพีพอคำว่าพีกันได้เลยปั๊บมันถูกนำมากล่าวหาไง
อ๋อโดนเอาคลิปมาเปิด ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าแกก็ ขยักไว้นิดหนึ่งบอกว่าพีกันแล้วก็ต้องอยู่แต่ในบ้านนะ
อืม ใช่ฮะเออหมายถึงว่าให้อยู่แต่ในบ้านไม่ใช่ออกไปพีในที่สาธารณะ
เออ แต่ว่าถ้าพีกันเมากัญชากันอยู่ในบ้านก็คนในบ้านก็ใช่ว่าจะชอบนะจริงปะ
อืมเกิดในบ้านมีเด็กเงี้ยฮะ
จะโตต่อให้เป็นพ่อเถอะ
อืม ครับ
ถ้าพ่อเมากัญชาแล้วพ่อจะทำงานไหม
เออครับอืม
จริงไหม หรือยิ่งถ้าลูกเสพกัญชาแล้วลูกจะไปเรียนหนังสือไหม
เออเนี่ยน่าห่วงนะ
มันก็เป็นข้อห่วงใยนะเรื่องนี้ผมว่ามันก็เป็นเหตุเป็นผลนะแต่จะไปกล่าวหาทั้งหมดว่าโอ้ยเป็นความผิดพลาดบกพร่องของรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีหรือของรัฐบาลเนี่ย
อืม ครับ ครับ
กฎหมายนี้ผ่านรัฐสภาผ่านความเห็นชอบมาด้วยกันแทบจะไม่มีคนเห็นค้านเลยนะ
อืมใช่ฮะ
อ่าเรื่องกัญชาส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณอนุทินก็คือเรื่องของโควิดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องวัคซีน
เรื่องของวัคซีนเป็นไงที่ที่ถูกคุณหมอนายแพทย์สุรวุฒิคนสมบูรณ์อภิปราย
ใช่ฮะ คุณหมอคุณหมอสุรวิทย์เนี่ยแกบอกว่าชาวบ้านเข้าไม่ถึงยาโมนูพิราเวียกลายเป็นว่ามีแค่คนบางกลุ่มที่ได้เข้าถึงแต่คุณอนุทินเนี่ยกลับบอกว่ามียาเหลือเฟือนะแล้วก็บอกว่าตอนนี้มีวัคซีนแอสตราเซเนกาค้างสต็อกอยู่สามสิบล้านโดสที่รอวันหมดอายุเพราะมันไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนได้แทนที่จะเลิกสั่งกับแค่ลดจำนวนสั่งซื้อแล้วก็ซื้อมาเติมตลอดทุกปี
ครับ
ล่าสุดสั่งมาเพิ่มอีกยี่สิบสองล้านโดสกลายเป็นแอสตรามีห้าสิบห้าล้านโดสวงเงินกว่า หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทอันนี้เกิดความเสียหายอันนี้คือสิ่งที่ทางคุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทยอภิปรายคุณอนุทินนะ
ครับแล้วเรื่องวัคซีนนะ
เรื่องวัคซีนเนี่ย ก็คุณคุณอนุทินยืนยันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนทุกยี่ห้อเนี่ยมันได้ผลนะคุณผู้ชมอย่างแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็มีเขาเขาก็มีตัวที่เขาวิจัยออกมาว่าพอฉีดเข็มสามเนี่ยมันสามารถป้องกันโอมิครอนได้ถึง
ครับ
เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้ด้อยไปกว่าวัคซีน
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลยนะครับ
ครับอ่าแต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องฟังนะ ฝั่งคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมจะต้องตอบนะ
ใช่ ครับ อืม
ผมว่าเมื่อวานนี้
หนักหน่วงอยู่
นอกจากคุณอนุทินว่าหนักแล้วนะคุณศักดิ์สยามน่าจะหนักสุดเมื่อวานนี้นะครับทั้งเรื่องของการจัดสรรงบประมาณไปที่บุรีรัมย์
ครับ ใช่ครับ อา
ทั้งทางหลวงชนบททางหลวงนะครับตั้งห้าพัน
ครับ
กว่าล้าน
ใช่
แล้วก็เรื่องของการถูกกล่าวหาว่าซุกหุ้น
อา
ใช้นอมินี
ครับ
แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องที่ดินของการรถไฟที่เขากระโดง
อืม
นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สังคมกำลังเฝ้ารอคอยติดตามอยู่เพราะว่าเขาฟังจากสสก้าวไกลขออภิปรายก็เป็นเหตุผลที่คนก็ฟังอยู่นะ
ครับ ใช่ครับ
ฟังแล้วคิดตามนะ
อืม
ก็ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดตามก็คือว่าแล้วรัฐมนตรีจะชี้แจงอย่างไร
ซึ่งเมื่อวานยังไม่ได้ชี้แจง จะมาชี้แจงวันนี้
ยังท่านยังไม่ได้ชี้แจงท่านบอกว่าท่านชี้แจงได้ทุกเรื่องก็รอฟังวันนี้คุณจุติก็กลับมาชี้แจงวันนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับส่วนคุณชัยวุฒินั้นเจอดอกสอง
ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ
อืม